สวัสดีครับ วันนี้ช่องรีวิวซะป๊ะ by Just Visarut นะครับ พาทุกท่านมาพบกับ สว่านไร้สาย สาม ระบบยี่ห้อ Bosch นะครับ แบรนด์จากเยอรมัน ตัวนี้รุ่น จี เอส บี หนึ่งสองศูนย์ แอล ไอ นะครับ รุ่นนี้ราคา สองพันสามร้อย บาท รับประกัน หนึ่ง ปีนะครับ เดี๋ยวเราไปคุยรายละเอียดนะครับ เป็นรุ่นที่มีแบตหนึ่งก้อนนะครับ สิบสอง โวลต์ ภายในภายนอกนะครับ ผมเอาสเปคกล่องนะ ตัวนี้เป็นพลาสติกแบบ พี พี นะครับ ทนความร้อน ทนกระแทก แล้วก็ทนรอยขีดข่วนนะครับ ขนาดนะครับ กว้างยาว ยี่สิบเก้า จุดห้า เซนติเมตรนะครับ ส่วนด้านนี้ ยี่สิบหกจุดห้า เซนติเมตรนะครับ หนาอยู่ที่ เก้า เซนนะครับ ความหนาของกล่องนะครับ เก้า เซน โอเค ข้างในมี มี อุปกรณ์ของแถมนะครับ ยี่สิบสาม ชิ้นนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมพูดถึงเรื่องของรับประกันก่อนนะครับ รับประกันของร้านนะครับ หก เดือน แต่ว่าถ้าท่านลงทะเบียนผ่าน แอป B-Connect นะครับ จะได้เพิ่มอีก หก เดือนนะครับ วิธีการบางท่านอาจจะลองแล้วอาจจะไม่ได้นะครับ ถ้าท่านบางบางท่านอาจจะไปสแกนที่ด้านกล่องข้างกล่องนะครับ ไม่ไม่เจอนะครับ ไม่เจอจะไม่เจออุปกรณ์นะครับ เวลาเราจะลงทะเบียนผ่านแอปนะครับ ท่านต้องลงไปลงทะเบียน ในตัวเครื่องด้านในนะครับ เพราะผมโทรถามศูนย์เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะมีคลิปไว้ด้านข้างตรงนี้นะครับ ครับในส่วนนี้ก็จะเป็นหน้าตาของการรับประกันเพิ่มเติมนะครับ โอเคนะครับ เรามาดูด้านในกันเลยนะครับ อ๋อด้านในนะครับนี่คือแพ็กเกจ ก็จะมี คู่มือนะครับ มีภาษาไทยด้วยนะครับ คู่มือการใช้งานของตัวเครื่อง ตัวนี้เป็นคู่มือของการใช้แบตนะครับหรือว่าสเปคตัวเครื่องนะครับ นะผมวางไว้ก่อนนะครับ อันนี้ดูภายใน นะครับ อุปกรณ์ที่แถมมานะครับ มี ตัวแถมนะครับ ดอกสว่านนะครับ กับ ตัวไขควงนะครับอ่ะผมมาดูก่อน ครับ ตรงนี้ก็เป็นชุดดอกไขควงนะครับ มีอยู่หลายรุ่นนะครับ ตัวนี้ก็เป็นอะแดปเตอร์นะครับ ที่ใส่ดอกไขควงเนาะ ก็เลือกใช้นะครับ ตามความเหมาะสมนะครับ มีแม่เหล็กด้วยนะครับ ด้านหัว ถอดเปลี่ยนได้ตลอดเวลานะครับ โอเค ส่วนตัวนี้ดอกสว่านนะครับ แถมมาให้นะครับจำนวน สิบสอง ชิ้นนะครับ ขนาด สี่มิล ห้ามิล หกมิล แล้วก็ แปด มิลนะครับ อันนี้ เจาะไม้ เจาะปูน เจาะเหล็กนะครับ เป็นขนาดเดียวกันนะครับ สี่มิล ห้ามิล หกมิล แปดมิล สี่มิล ห้ามิล หกมิล แปดมิล เจ็ดมิลไม่มีนะครับ ไม่รู้หายไปไหน <laughs> หรือว่าอาจจะไม่นิยมใช้ก็ได้นะครับ อันนี้ไม่ทราบนะครับ โอเค นี่ไว้ด้านข้างก่อน อ่ามาดูอุปกรณ์ภายในนะครับ ตัวนี้ก็เป็นที่ชาร์จแบตนะครับ ทั่วไปเนาะ มีไฟแสดงสถานะ ผมเดี๋ยวผมจะมีคลิปนะครับขึ้นมาอยู่นะครับ ว่าตอนตอนชาร์จกับไม่ชาร์จเป็นยังไงเนาะ ครับผมครบแล้วนะครับ ตัวนี้ชาร์จแบตเต็มแล้วนะครับ ไฟเขียวก็จะนิ่งนะครับ ผมใช้เวลาชาร์จอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยสิบ นาทีนะครับ จาก คู่มือผมดูคู่มือมาแล้วครับ ใช้เวลาประมาณนั้นเลยครับ เออ แปลกใจดีตรงเป๊ะเลย โอ้ อุณหภูมินะครับ อุณหภูมิแบบแบตนะครับที่ชาร์จไม่ร้อนเลยนะครับ ไม่มีอุณหภูมิไม่มีความร้อนเกิดขึ้นเลยนะครับ โอ้ สุดยอดอุณหภูมิปกติมากเลยนะฮะเนี่ย เฮ้ย อืม เจ๋งดีนะฮะ อันนี้ สอง มิลลิแอมป์ นะครับ สิบสอง โวลต์ Bosch โอเค เดี๋ยวผมจะไว้ไปทดสอบนะในด้านอื่นนะครับ สวัสดีครับ
ตัวที่ใช้รวมกันนะครับ แบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์ ขนาด สิบสอง โวลต์ สอง มิลลิแอมป์ นะครับ ลิเธียมไอออน สามเซลล์นะครับ ผลิตจากประเทศ มาเลเซียนะครับ ตัวนี้ เห็นไหมเอ่ย อ่า นี่นะฮะ มาเลเซีย เครื่องตัวนี้นะครับ นำเข้ามาประเทศไทยนะครับ นำเข้ามาจำหน่ายเมื่อวันที่ เก้า มิถุนายนนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผมซื้อตอนนี้นะครับที่ผมทำรีวิวประมาณวันที่ เก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ก็ถือว่าได้รถใหม่นะครับ ใหม่เอี่ยมเลยนะครับ อ่า เดี๋ยวผมลองมาดูตัวเครื่องก่อน ตัวนี้ครับ ใช้ใส่ปกตินะครับ แบบนี้เลย เสียบเข้าไปท้ายเครื่องนะครับ ไม่มีอะไรนะครับ จะกดก็ได้นะครับ หรือตอนเอาออกนะครับ ก็กดแล้วก็ดึงนะครับ อาจจะเบาๆก็ได้นะ ไม่กระแทกแรงก็ได้ อย่างนี้ก็ได้นะครับ จะได้ อ่า มาดูสเปคนะครับ ภายใน ตัวนี้ผมไว้กึ่งกลางนะครับ กึ่งกลางก็จะเป็นการล็อก สวิตช์นะครับ ตัวนี้ขันเข้านะครับ กด ขันออก อ่า ไฟช่วยนะครับ มองนะครับ ตอนที่มืดนะครับ ส่อง โอเค Bosch Professional จี เอส บี หนึ่งสองศูนย์ แอล ไอ นะครับ แบรนด์เยอรมันนะครับ ผลิตจากประเทศมาเลเซียนะครับ เซตนี้ อ่า มาดูคุณสมบัตินะครับ ความจริงคุณสมบัติทั่วไป หลายๆท่านก็คงจะทราบกันดีนะครับเนาะ แต่ผมขอเพิ่มเติมเล็กน้อยนะครับ ไหนๆก็ได้ทำวิดีโอละ ตัวนี้มีสองเกียร์นะครับ หรือสองระดับความเร็วนะครับ เกียร์หนึ่งของ Bosch นี่ความเร็วสูงสุด ถึง ห้าร้อย รอบต่อนาทีนะครับ อันนี้สูงสุดเกียร์สองก็คือ หนึ่งพันห้าร้อย รอบต่อนาที
ก็เลือกใช้ให้เหมาะสมนะครับ มาดูระบบการใช้งานสามระบบนะครับระบบแรกผมหมุนคลิกไปก่อน อันนี้โหมดสกรูนะครับขันสกรู โหมดขันสกรูนะครับจะใช้ร่วมกับระบบ torque นะครับหรือว่าแรงบิดนะครับ ตรงตรงนี้เลยนะครับเลขตามระดับยี่สิบระดับ ยี่สิบระดับนะครับในคู่มือบอกไว้ว่า เขาแรง torque นะครับสูงสุดที่สามสิบนิวตันเมตรนะครับก็จะอยู่ในโหมดของขันสกรูนะครับ อันนี้ผมมาดูแล้วก็แสดงว่าถ้าคุณใช้ระดับ ยี่สิบก็แสดงว่าใช้ระดับประมาณสามสิบนิวตันเมตรได้นะครับแต่ว่าแนะนำว่าการขันสกรูต้องใช้ เกียร์หนึ่งนะครับคือว่าใช้ในรอบต่ำ เพื่อกัน ไอการปีน หัวสว่านนะครับหัวสกรูนะครับปีนปีนตัวสกรูนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นรอบสูงอันนี้จะมีปัญหานะครับจะจะเกิดปัญหาที่ผมว่าได้แล้วก็แรงบิดจะน้อยกว่านะครับ อ่าโอเคทุกท่านก็น่าจะทราบนะครับนี่เกริ่นๆไว้เนาะ อ่ากลางๆนะครับตัวนี้ เจาะไม้เจาะเหล็กนะครับก็แล้วแต่จะเลือกใช้นะครับเป็นแบบไหนจะเอาใช้ความเร็วรอบต่ำรอบสูงขึ้นกับหน้างานแล้วก็วัสดุที่ท่านใช้เนาะ อ่ามาดูโหมด เจาะปูนนะครับคือโหมดกระแทก อันนี้ก็ ตอนใช้งานนะครับก็เลือกใช้ดอกสว่าน ให้ดีนะครับถ้ามีคุณภาพก็จะช่วยในการเจาะได้เยอะเลยนะครับ โหมดตัวนี้ อ๋อมาดูด้านหน้านะครับตัวนี้ใส่ดอกสว่านได้สูงสุดนะครับขนาดสิบมิล นะครับเดี๋ยวผม เอาตัวนี้ออกมากัน อ่าหน้าตาครับตัวนี้ก็เป็นเหล็กนะครับน่าจะเป็นการการกระแทกนะครับ กดคืนข้างนอก จับหัวดอกสว่านไว้ มาดูวิธีใส่นะครับตัวนี้เป็นเขาเรียกว่า auto lock แล้วก็เป็น quick release ด้วยนะครับ ใส่เร็วปลดเร็วนะครับ ผมลองตัวนี้เลยเมื่อกี้ สำหรับมือใหม่เนาะ <laughs> นี่อาจจะบางทีอาจจะไม่เข้าใจนะครับแต่ถ้าท่านที่ชำนาญแล้วก็ไม่เป็นไรนะครับฟังได้ ตัวนี้ครับเอาใส่เลยนะครับแล้วก็ปรับ ขันไปข้างหน้านะครับอยู่โหมดไหนก็ได้นะครับตอนนี้นะ คลิกไปเลยครับหมุนหมุนจับตัวนี้ไว้ พอพอมันล็อกบางคนจะจับแน่นๆเลยก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าใครมือไม่แน่นมือไม่ใหญ่ก็อาจจะมีบิดนะครับเดี๋ยวผมลองดูนะ อย่างนี้ก็ได้เห็นไหม ย้ำย้ำ อ่าแต่ถ้าจะให้ให้ดีอีกรอบนะครับ ตัวนี้จะมีระบบการล็อกนะครับตัวนี้ผมไม่ได้กดไกลนะผมจะหมุนตรงนี้อย่างเดียวนะ ท่านจะได้ยินเสียงแก๊กสอง อ่ามันจะมันจะมีประมาณสามแก๊กนะครับ เขาว่าเป็นระบบการล็อกคลายนะครับ บางทีบางรุ่นไม่มีนะครับเวลาเราใช้งานอยู่ ตัวนี้มันเกิดคลายนะครับหลวมแล้วก็หลุดไปเลย นะครับผมที่ผมเลือกก็มีระบบนี้ก็น่าจะดีนะครับตอนออกนะครับบางท่าน แล้วแต่แท็กติกนะครับกดคืนแล้วก็เหมือนเดิมนะครับจับอย่างนี้ก็ออก แต่ผมว่า มันสะบัดนิ้วมือเกินไปนะครับสำหรับผมนะ ผมไม่ค่อยไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับ นี่ผมจะทำคืนก่อนนะอ่ะสมมติตัวนี้นะ ผมจะบิดคืนนะครับ สองสามแน่ละ แล้วก็ใช้งานเนาะ แล้วตอนออกนะครับ ไม่ต้องไม่ต้องกดแบบนี้นะครับ ผมก็กด บีบหัวนี่หมุนคืนเลย ออกเลยนะครับ อย่างนี้มือเราจะไม่เจ็บนะครับ ตรงนี้เราจะไม่เจ็บ แต่ถ้าที่ไหนมือใหญ่หรือว่าชำนาญนะครับ แล้วแต่ความชอบนะครับ แต่ตอนเราใส่ก็แล้วแต่จับร่วมๆด้วย ก็ได้นะครับ ถ้าพอนี้ก็บิด อืมสามคลิกได้ก็พอละนะครับ ใช้งานต่อ นี่ก็เปลี่ยนหัวนะครับ อ่ามาพูดถึง สเปคด้านอื่นนะครับแรงบิดพูดไปแล้วเนาะ เรื่องการสแกน คิว อาร์ code นะครับ ตรงนี้นะครับ ลงทะเบียนได้หรือว่ามาใหม่ๆจะมีสติ๊กเกอร์ตัวนี้นะครับ แล้วก็สแกนตรงนี้นะครับ ผมมาดูเรื่องตัว อ๋อขนาดขนาดนะครับ ขนาดตัวนี้จาก ปลายสว่านถึงตัวท้ายสว่านนะครับ จะมีความยาวอยู่ที่ สิบแปด เซนนะครับ ดูดูนะครับ ขนาดตัวนี้ครับ สิบแปด เซน เราจากด้านนี้มาด้านนี้ก็ สิบแปด เซนเช่นเดียวกันนะครับ นี่คือขนาดนะครับ ตัวจับนะครับ คอตรงนี้นะครับ สามเซนนะครับ หนาสามเซน ตรงนี้จะประมาณสี่เซน นี่นะครับ ผมเป็นคนมือเล็กนะครับ จับก็ยังว่าโอเคอยู่นะครับ ถือว่าโอเคนะ ผมจะจะจับในลักษณะนี้ ครับ เวลาทำงาน นี่ไว้ประคองนะครับ ตัวนี้ก็ แล้วแต่ถนัดนะครับ แบตเตอรี่นะ ผมคุยเรื่องแบตเตอรี่ก่อน สองแอมป์ การชาร์จแบตแบตเตอรี่นะครับ ถ้ากรณีที่ว่าหมดแล้วนะครับ จะใช้เวลาในการชาร์จประมาณ หนึ่งร้อยสิบ นาทีนะครับ เกือบสองชั่วโมงนะครับ กรณีที่แบตหมดเลยนะครับ ถ้าก็ไปดูนะครับ จะมีคู่มืออยู่ ถอดนะครับ แล้วก็เสียบชาร์จ อย่างเงี้ยได้เลยครับ ก็เสียบปลั๊กนะครับ ก็จะมีไฟกระพริบกระพริบกระพริบสีเขียวนะครับ ถ้าไฟก็หยุดนิ่งก็แสดงว่าเต็มแล้วนะครับ แต่ถ้าท่านจะสังเกตได้ไง เพราะว่ามันไม่มันไม่มี ไอตัวแสดง low bat นะครับ ตัวแสดงไฟ indicator แสดง ระดับแบตเนาะ ก็ใช้ความรู้สึกนะ พอใช้งานไปสักระยะหนึ่ง ถ้าว่าแรงมันตก ก็สันนิษฐานได้เลยนะครับว่า อ๋อ แบตมันก็ low เนาะ มันก็มันลดลงนะครับ ท่านสามารถชาร์จได้ทุกทุกเวลานะครับ ทุกเรียกว่าทุกจังหวะนะครับ จะชาร์จตอนไหนก็ได้นะครับ อืม ก็ก็อันนี้ไม่ว่านะครับ เพราะว่ามันเป็นลิเธียมไอออนเนาะ มันก็จะมีคุณสมบัติดีตรงนี้นะครับ ไม่ต้องรอให้แบตหมดนะครับ จะชาร์จตอนไหนก็ได้นะครับ โอเค น้ำหนักโดยรวมนะครับ คู่มือบอกไว้ว่าประมาณ หนึ่งกิโลหนึ่งขีดนะครับ ประมาณนั้นนะครับ ตัวนี้เป็นระบบแปลงถ่านอยู่นะครับ บางทีท่านทำงานอยู่อาจจะเห็นแสงไฟนะ ปิ๊บก็ปิ๊บ เห็นไหม อ่านี่เป็นระบบแปลงถ่านนะครับ ถ้าไร้แปลงถ่านก็จะไม่เห็นนะครับ อ่า ก็โอเค นี่ ในราคา สองพัน สองพันสามร้อย บาทนะครับ อ่า มีไว้ติดบ้านนะครับ ผมไม่ได้เป็นช่างมืออาชีพนะครับ ก็นานๆทีได้ใช้เนาะ ผมคิดว่าน่าจะคลิปนี้น่าจะ เป็นประโยชน์กับผู้ที่รับชมนะครับ ผิดพลาดตรงไหนก็ขออภัยด้วยนะครับ หากสอบถามประเด็นไหนก็ คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับ ขอบคุณ นะครับ โอเค เดี๋ยวไปเจอการทดสอบอีกคลิปหนึ่งเนาะ โอเคครับ สวัสดีครับ